งานของจิตเป็นงานละเอียดละเอียดยิ่งกว่างานอื่นใดเท่าที่เด้ผ่านมางานของจิตนี้ต้องได้ใช้สติปัญญาทุ่มเทลงอย่างเต็มความสามารถจริงๆคำว่าสติปัญญาก็มีความอ่อนแอและมีความกล้าแข็งได้เหมือนกัน ขณะที่เราพยายามฝึกฝนอบรมสติปัญญาของเราเบื้องต้นก็นล้มลุกคุกครานแพ้มากกว่าชนะ,ะถ้าพูดถึงเรื่องความชนะได้น้อยกว่าเสียไปแต่ยังดีกว่าที่เสียไปตลอดเวลาซึ่งไม่มีความรู้สึกว่าตนเสียไปหรือไม่ได้คิดว่า ตนต่อสู้เพื่ออะไรหรือแก้ไขอะไรบ้างยังดีกว่าอย่างนี้เพียงขณะที่เริ่มฝึกหัดจิตเบื้องต้นเราก็ได้เริ่มใช้สติแล้วคือมีความตั้งท่าตั้งทางภายในจิตใจคือทำความรู้สึกมีเจตนาพร้อมไม่เช่นนั้นอันก็ไม่ทราบเรื่องของจิตที่ชิด ออกอย่างละเอียดละาออกวนงานอื่นๆเราจะทําอะไรทางกายเราก็ทําไปได้อย่างสะดวกสบายคิดไปไหนก็คิดได้แต่งานนั้นก็ไม่เสียแต่งานของจิตนี้ถ้าจะปล่อยคิดไปอย่างนั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าคิดก็ต้องคิดด้วยเจยตนาจริงๆคือคิดอ่านใจตรอง ซึ่งเรียกว่าเป็นงานอันหนึ่งแต่คิดตามธรรมดาของนิสัยจิตนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรจึงเรียกว่างานละเอียดแต่ก็เป็นงานเพื่อเราโดยเฉพาะจริงๆอันดับแรกก็คือเพื่อเราอันดับต่อไปก็เพื่อผู้อื่นที่ควรจะได้รับหรือควรจะได้สงเคราะห์กันเป็นลำดับดังพระพุทธเจ้าของเรา ในขณะที่เสด็จออกทรงผนวดเบื้องตน้นพระรามณิในเบื้องต้นก็แม้จะมีความปรารถนาว่าจะเป็นาศาสดาสอนโลกก็าตามแต่ก็ไม่มีน้ำหนักยิ่งกว่าที่จะบำเพ็ญพระองค์เพื่อความรู้แจ้งทงตลอดหรือเพื่อความแก้ไขสิ่งที่ขัดข้องอยู่ภายในพระทัยคือกิเลสอาสวะทั้งปวงน,นี่เป็นภาระที่หนักหน่วงมากทีเดียวขนาดที่ตัด จากสิ่งที่รักที่ชอบใจทั้งหลายนี้สัต์โลกตัดกันไม่ค่อยออกหรือตัดกันไม่ออกแต่พระพุทธเจ้าทรงฝืนอย่างยิ่งถ้าเราพูดตามภาษาของเราอะไรจะรักยิ่งกว่าเมียนะ่ะอะไรจะรักยิ่งกว่าลูกนะ่ะอะไรจะรักยิ่งกว่าสมบัติประฐานยิ่งกว่าเจด,ดีโอเจทศีศักด อำนาจวาสนาที่ตนปกครองดอูอันดับแรกก็คือพระชายานี่เป็นสำคัญมากเพราะเป็นคู่พึ่งเป็นพึ่งตายกันอันดับที่สองรองลงมาก็คือพระราชโอรสแม้จะเสด็จเข้าไปชมพระโอรสในขณะที่จะเสด็จออกสมมริหนวดยังต้องฝืนพระไทยหากว่า สเสดดจเข้าไปเยี่ยมพระโอรสซึ่งกำลังสายญ,ญาติอยู่กับพระมารดาก็เป็นเหตุจะให้พระมารดานั้นตื่นขึ้นมาแล้วจะเป็นอุปสรรคต่อการผนวดของพระองค์สุดท้าก็าต้องตัดทั้งสองฝืนจิตฝืนใจตัดอย่างยิ่งเหมือนกับว่าหัวใจลอยไปเลย เสด็จออกไปเต็มไปด้วยความห่วงความใย,ยตั้งแต่วาระแรกที่เสด็จออกจนกระทั่งการบำเพญ็ญปฏิบัติตู่ตลอดเวลาความคิดความห่วงใย,ยไม่มีอะไรที่จะมากยิ่งกว่ากิเลสประเภทนี้เป็นสิ่งที่เหนียวแน่นมากที่สุดดุพนาจ,จิตใจแต่พระองค์ก็สงฝืนเต็มพระสติกำลังความสามารถตลอดมานอกจากนั้น นอกจากนั้นแล้วยังฝืนต่อความเป็นอยู่สถานที่อยู่การบําเพ็ญลําบากลําบนขนาดไหนพระทัยตั้งไว้ไม่ลดละไม่ท้อถอยถึงจะคิดถึงอะไรๆก็ตามพยายามตัดอยู่ตลอดเวลาเพราะเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันทั้งนั้นการถอดถอนกิเลสต้องถอดถอนสิ่งเหล่านี้จาเป็นต้องฝืน คิดดูตั้งแต่ขณะเสด็จออกทรงผนวดเบื้องตน้นจนกระทั่งถึงวันในตรัสรู้เป็นเวลาหกปีนั้นจะมีความทุกข์ความทรมานมากมายเพียงไรเพราะเป็นคนโลกกับที่พระองค์ประทับอยู่แต่ก่อนกับที่ไปประทับอยู่ในป่าแล้วนะการบำเพ็ญ กอตกงเป็นไปด้วยความเข้มงวดกวดขันสละเป็นสละตายสรบสลายนสามครั้งน่นอดพระกาหารถึงสี่สิบเก้าวันทำไมจะไม่ทุกเพียงอดเก้าวันสีวันก็เป็นกองทุกพอแล้วแต่พาะอย่างอย่างยิ่งเลยว่าป่าวันตาก็เคยอดเหมือนกันได้เวลานานๆตั้งสี่สิกว่าวันก็ได้ แต่ท่านก็ต้องทุกข์ของท่านเต็มที่เป็นแต่เพียงว่าแง่งการปฏิบัตินั้นผิดก,กันกับพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์ทรงอดพระกยาหารไม่สวยเลยสี่เกวันนั้นเป็นความมุ่งจะตรัสรู้เพราะการอดอาหารนั้นเท่านั้นโดยไม่มีความเพียรทางจิตใจเข้าเกี่ยวข้องเลยแต่ที่พระท่านอดนี้ท่านอดเกี่ยวกับเรื่องจิตใจเพื่อนั้น เ็นแง่หนึ่งแห่งอุบายวิธีแก้กิเลสหรือเป็นการช่วยการแก้กิเลสในทางจิตตะภาวนาจึงมีผิดแปลกกันอยู่ที่ตรงนี้แล้วการฝึกการทรมานทั้งร่างกายก็ไม่ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยการหลับการนอนก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาการทั้งสี่คือยาบดยืนเดินนั่งนอนไม่มีความสะดวกสบายเลยภา,ายในจิตใจก็รบก,กับกิบเลสทุกประเภทที่มีอยู่ฝังอยู่ภายในใจเหตุใดจะไม่รับความทุกข์ความลำบากความทรมาน ความทุกนี้ไม่มีใครต้องการแต่ก็จําเป็นต้องฝ่าฝืนก้าเข้าไปสู่กองทุกนั้นจนกระทั่งผ่านไปได้ในขณะที่ก้าเข้าไปผ่านไปกับกองทุกในยาบทตรทั้งสี่ทึ่งเต็มไปอยู่ในร่างกายของเราล้วนแล้วตั้งแต่กองทุกทนั้นใครจะไม่มีความทุกข์ความลําบากมากมายจะไม่รับความทรมานทั้งทาง,ทงด้านจิตใจด้วย ต้องทรมานอย่างเต็มที่ต้องทุกข์อย่างแสนสาหัสจนกระทั่งในตรัสรู้แล้วโดยวิธีที่ถูกต้องคือจงกำหนดอนาปานสติแล้วจึงได้เบาพระไทยลงเรียกว่าเป็นคนลโลกอีกเช่นเดียวกันคือพระไทยที่เต็มไปด้วยกิเลสแต่ก่อนนั้นได้กลายเป็นพระไทยที่บริสุทธิ์ขึ้นมาเต็มดวง แล้วก็น,นำมาสั่งสอนโลกการเกี่ยวข้องกับโลกแนะนำสั่งสอนไปนานเท่าไหร่ก็ย่อมมีความชนคนประชาชนก็ย่อมมีความสนใจมากขึ้นโดยลำดับเพราะต่างคนต่างจะหนีทุกต่างคนต่างจะหาความสุขใส่ตนเองหาหลักฐานหาที่พึ่งทางจ,จิตใจพอได้ยินจิตสัตว์พิติคุณของพระองค์ว่าเป็นผู้ทรงสั่งสอนโดยถูกต้อง แน่นำํำก็ยิ่งเกิดความตนรใจมากขึ้นที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพระองค์จนปรากฏเป็นภาษาวกขึ้นมามากมายกากกรองนอกจากนั้นก็ยิ่งแตกแขนงไปแล้วพุทธภาระที่พระองค์จะทรงเกี่ยวข้องกับประชาชนนั้นมีถิ่นมากมายเพียงไรนี่ก็เป็นความทุกข์โดยลําดับแต่ความทุกข์ประเภทนี้เพื่อสงเคราะห์โลกโดยตรงไม่เกี่ยวกับพระทัยของพระองค์ที่จะต้องแก้ไขที่เหลืออาสวะออกจากภายในนั้นเลย นี่เราสรุปความทุกความลำบากแห่งการประกอบความาเา่เทียมนะพยายามที่จะหลุดพ้นออกจากอำนาจแห่งความกดทวงหรือข้อบังธรรมชาติอันหนึ่งที่บังคับอยู่ภายในพระไทยของพระพทธเจ้ามีความทุกข์ความลำบากาก,าบาก็ทรมานเช่นนั้นในศาสนาของพระพุทธเจ้าก็เป็นมาด้วยความลำบากเช่นนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงลำบากเช่นนั้น การสั่งสอนก็ต้องสั่งสอนตามปฏิปทาที่ทรงบำเพ็ญมามีความลำบากหรือหนักเบามากน้อยเพียงไหนเช่นเดียวกันจะสั่งสอนอย่างอื่นไปไม่ได้ความเฉลียวฉลาดแหลมคมก็มีใครที่จะเกินพระพุทธเจ้าหากว่าธรรมะที่จะนํามาสอนโลกเป็นไปเพื่อความสะดวกสบายโดยไม่ต้องทําความปากเปลี่ยนให้ลําบากลําบนเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์จะประทานธรรมะที่เหมาะสมให้ทุกๆคนใครพอฟังแล้วก็สําเร็จ มาผลนิพพานไปเรื่อยๆ,ๆ,ๆไม่ต้องมาป,ป,ปลุกปนทรมานให้ลำบากลำบนด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาทำบุญทำทานเสียอะไรๆตลอดถึงไปร่ำเวลากำลังวังชาไปเลยแต่นี้ไม่มีทางที่จะให้เหมาะสมยิ่งกว่าทางที่ทรงดำเนินมาแล้วและได้ผลมาแล้วอย่างพอพระทยได้แก่มัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางแปลว่าเหมาะสมที่สุด เราแปลเอาความเลยว่ามัชฌิมาปฏิบัาแปลว่าอะไรแปลว่าเหมาะสมที่สุดบรรทาจะพูดเครื่องมือกับบรรดาเครื่องมือที่จะแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีเครื่องมือใดที่จะเหมาะสมยิ่งกว่ามัชฌิมาปฏิบาัาจึงเรียกว่าเป็นท่ามกลางสมหรือเหมาะสมอยู่ตลอดมาแกกิเลสทุกประเภทในหัวใจสัตว์เมื่อมัชฌิมาปฏิบัาเป็นมาอย่างนี้ ผู้ปฏิบัติจะให้นอกเหนือไปจากปัจมะจิมาโดยที่ให้เป็นเป็นไปด้วยความต้องการของตนที่ไม่ต้องดำเนินตามหลักนั้นเลยอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้จำเป็นต้องยึดหลักปฏิปทาจะ,จะยากจะง่ายจะลำบาเกเพียงไรก็เช่นเดียวกับเราถากถางห้นทางจะไปสู่จุดที่หมายมันจะรบดุงดังขนาดไหนเมื่อ เข็มทิศของเราที่ปรับลงไปแล้วโดยถูกต้องมีกุญแจป้ายทางไว้แล้วว่าต้องเดินต้องทําไปตรงนี้เราก็ต้องทําแม้แต่ภูเขาก็ต้องเจาะอันทะลุเข้าไปเช่นถ้ำขุนตาลเป็นต้นเนี่ยต้นไม้จะใหญ่นาะขนาดไหนลกรุงรังเพียงไรก็ต้องถากป้องถางสูงต่ำก็ต้องขุดทําลายกันลงจนเป็นที่ราบลื่นเป็นทางที่ควรเดินได้แต่เราจะเลือกเอาที่อื่นมันเลือกไม่ได้ การดําเนินปฏิปัาตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสรัสสอนก็ถือเอาเรื่องจิตใจของที่มีกิเลสอยู่ภายในใจของเราว่ามีมากน้อยเพียงไรถ้ากิเลสเรานั้นหนาจนมืดดํากรรมตาแต่จะให้มันสําเร็จเสร็จสิ้นให้มันออกหมดด้วยการนึกออกเพียงเท่านั้นได้แล้ว ศาสนาก็ไม่จําเป็นจะต้องเอามาสอนโลกข้างหน้ามาพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านก็เป็นมานานแล้วเป็นมาด้วยความสะดวกแค่นี้แต่นี้ก็เป็นไปไม่ได้ต้องเป็นตามหลักมัชฌิมาปฏิปฏาาทานี่จิเลยของเรามีขนาดไหนที่พอจะเอากบไปใส่ไม้ทางต้นควรถากควรฟันควรตัดตรงไปขนาดไหนเราก็ต้องเอาลงอย่างหนักมือจนกระทั่ง มันเหมาะสมแก่กบที่จะไปใส่ล้วถึงจะใส่ได้ถึงความเพียรที่จะใช้สติปัญญาอย่างละเอียดรอให้เหมาะสมกับกิเลสประเภทนั้นน,นมันก็เป็นไปเองถึงระยะที่จะเอากันลงอย่างหนักสละเป็นสนะตากันลงทั้งส่วนร่างกายเราก็ยอมรับอ้าวสู้กันไปนี่คือหลักมัชิมาเป็นอย่างนี้และยังเป็นที่เหมาะสมกับ ผู้ปฏิบัติเป็นลายลายไปด้วยนิสัยของเราเป็นอย่างไรถ้านิสัยของเรามันหยาบก็แสดงว่ากิเลสมันหยาบเราต้องทําให้หนักมือถ้านิสัยของเรามันละเอียดคือกิเลสมันละเอียดลงไปพิจารณาะายมันคล่องแคล่วเข้าไปโดยลำดับ,ดบแก้กิเลสไปได้โดยลำดับนะั้นมันก็ไม่ยากพเพราะกิเลสมันไม่มากเช่นเราลังถางป่าป่าไม่มากมมยอะไรนี่มันก็ถางได้ง่ายถ้ามันป่าหนาเราจะไปทํให้ง่ายเหมือนดังป่าไม้บางๆมันก็เป็นไปไม่ได้มันต้องหนักมือ นี่คนคนเดียวนั่นแหละพิเรศในขณะที่มันหนักมันยากมันยากจริงเราต้องได้ใช้ความพยายามอย่างหนักหน่วงทุ่มเทกําลังลง,ลงเต็มความสามารถเอาตายก็ยอมตายเถอนะอย่างไรก็เรื่องความตายนี้มันเต็มอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วเราจะแยกแยะไปไหนจะปีกตัวไปไหนจากความตายนี้ไม่ให้ตายถึงววละถึงการของมันแล้วยังไงมันก็ต้องตาย ป่าชา้ามีอยู่กับตัวของเราอยู่แล้วเรากลัวไปอะไรเมื่อจะทําประโยชน์ทำไมจะกลัวตายการทําประโยชน์ไม่ใช่การทําความร่วมจจคลิบหายแกตัวเองซึ่งพอจะกลัวความตายความตายก็เป็นเรื่องความตายอันหนึ่งต่างหากนี่เป็นเหตุให้เกิดมานะในทางที่ดีมีกำลังใจขุดค้นกันลงไป ให้มันเห็นสิ่งที่มีอยู่ในตนทานมาทุกคำพีทุกคำพีสอนมาลงทุกที่กายที่ใจของเราทั้งนั้นกองทุกคืออะไระก็คือกองกายกดวงใจของเราเนี่ยคือกองทุกขันห้าแปลว่าหมวดหรือแปลว่ากองเนี่ยกับกองทุกนั่นเองกำหนดดูลงทุกที่ตรงนี้แยกแยะตัวให้ดี แต่มันเห็นประจักษ์ว่าทุก์ขมันเป็นความจริงเป็นอย่างไรถึงเรียกว่าเป็นความจริงใจเป็นความจริงเป็นอย่างไรแต่มันเห็นเรื่งที่ขันที่ใจของเรานี่เรียกว่าเรียนเพื่อรู้เรื่องของเราเรานั่นแหละเป็นผู้ขอเรื่องใส่ตัวเราเองไม่ใช่ผู้อื่นผู้ใดลูกเสียงจริงลดเครื่องสัมผัสอะไรมาเป็นผู้ขอเรื่องให้เราอันนั้นเป็นแต่เพียงต้นเหตุอันหนึ่งที่ให้จิตไปคิดเป็น ยึดเอาสิ่งนั้นแล้วมาเกิดอารมณ์เป็น่าสืทแก่ตนเท่านั้นความเป็น่าสุดอันแท้จริงก็คือความคิดความปรุงความสําคัญมันหมายไปในทางที่ผิดของจิตนั่นแหละจึงเป็นการสั่งสมความทุกข์ขึ้นในขณะที่จิตคิดไปในทางที่เป็นกิเลสที่ทะเดียกว่าสมุทัยเป็นเครื่องผิดทุกข์กว่าเมื่อเราค้นคว้าอยู่ตลอดเวลาตามสัจธรรมที่เป็นความจริง,งล้วนๆอยู่แล้วด้วยสติปัญญา ไม่ลดละความเพียรความจริงต้องปรากฏขึ้นมาโดยลำดับลำดาจกนกระทั่งเป็นความจริงเต็มส่วนภายในยจิตใจของเราตอนนั้นละ่ะภาระทั้งหมดที่เต็มไปได้วยความตะเกียกตะกายความปากความฝืนความทรมานตนเองเพื่อแก้ที่เหลืจะหมดไปทีนี้ก็เหลือตั้งแต่กองทุกข์ซึ่งเป็นกาก,ากเมือง อยู่ภายในร่างกายอันนี้มันก็เห็นมีพิษมีสงอะไรสมบัติอันมีคุณค่าอย่างยิ่งก็คือใจเราได้ประกอบบาเพ็ญบรรตุเข้าเต็มดวงใจของเราแล้วมันก็เหลือแต่กากเมืองคือขันห้าในแต่ร่างกายอ้าวต่อ,อไปเมื่อไหร่ก็ยอมรับกันอยู่แล้วเพราะพิจารณาเพื่อการยอมรับไม่ได้พิจารณาเพื่อการปฏิเสธว่ามันไม่ตาย เรื่องความตายมันมีอยู่แล้วทุกธาตุทุกขันยอมรับกันตามหลักความจริงว่าน,นี่คือป่าชาติของเราได้แจกธาตุขันนี้เองะพิจารณาจนจบอันนี้แล้วมันก็เป็นกากเมืองไปถึงคราวมันสลายจะชาวจะเรียกเป็นบุกไลที่ฐานว่าพยายามมตจุราชมาเอาก็ให้ไปนี่จะกากเมืองความจริงพยายามมตจุราชนั้นแปลว่าอะไร ก็คือความสลายของธาตุของขันธ์ที่มันประชุมกันนี้เท่านั้นไม่ใช่เป็นตนเป็นตัวที่ไหนถ้าเป็นตัวก็เป็นตัวของเราเองสลายลงไปมันไม่มีอื่นใดนี่เมื่อเรียนตามหลักความจริงนี่แล้วอะไรจะมาหลอกลวงจิตใจเราได้ในโลกนี้นอกจากอาการของจิตเรื่องของจิตหลอกลวง,งตัวเองซึ่งเป็นสิ่งจำปอมอยู่ภายในนั้นเป็นสาเหตุให้หลอกลวงเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นสิ่งจำปอมทั้งหลายนั้นได้ถูกทัาเออกแล้วด้วยสติปัญญา ็ไม่มีอะไรจะมาหรอขันก็ทราบว่าเป็นขันธาตุทราบว่าเป็นธาตุากายก็สมมติว่าเป็นกายก็รู้ว่าเป็นกายเวลาตายก็ทราบว่ามันจะตายอยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่ตายก็ทราบไปแล้วเวลามันจะตายจริงเราจะไปหวั่นไหวที่ไหนเพราะมันเดินไปตามความจริงของปัญญาที่เราพิจารณาเรียบร้อยแล้วนั้นแน่<ม>นี่ท่านเรียกว่าการเปลื้องตนการสลัดสิ่งที่เป็นข้าศึก ต่อตนเองออกไปพ้นจากการกดขีบ่บังคับของใจมีกิเลสเป็นตัวสำคัญเ้าปกติจิตนั่นเป็นเหมือนนักโทษไม่ได้อยู่โดยลำพังต้องมีผู้ควบคุมมีผู้บังคับบัญชามีผู้ทรมาน อยู่ตลอดเพราะอยู่ใต้อำนาจของเขาเมื่อได้สลัดปัดทิ้งหรือตดแอบออกไปจากสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็เป็นอิสระเสรีพ้นจากการกดถ่วงบังคับอะไรๆทั้งสิ้นนั่นนั่นแหละท่านเรียกว่าธรรมเสรีหรือธรรมเสรีอิตเสรีเป็นอิสระภาพ ดูได้ทุกสิ่งทุกอย่างฟังได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่จะทำอันตรายแก่จิตใจของเราได้นะเมื่อถึงถึงขั้นนั้นแล้วไม่ต้องถามหาที่มึงความสบายความปวดเพื่อภาระอะไรที่ว่าลําบากระบนมาแต่ก่อนนั้นจะมาเป็นผลให้ประจักษ์ในนี้แหละความลําบากทั้งหมดเป็นผลให้เราได้รับความเป็นอิสระเพราะฉะนั้นความลําบากในการประกอบความเพียจรจึงไม่มีอะไรเสียหายเป็นเครื่องสนับสนุนมาโดยลําดับจนกระทั่งถึงจุด หมายปลายทานนี่เป็นความลำบากที่มีคุณค่าไม่ใช่ลำบากเฉยๆลำบากด้วยการประกอบความภาคเพือนเพื่อเราเองนี้มีคุณค่ามากอย่างนี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวเป็นสิ่งที่ไม่น่าขยะขยัเป็นสิ่งที่ไม่น่าอินนาระอาจัยเป็นสิ่งที่น่าดำเนินหรือน่าทำเพื่อความพ้นทุกข์หรือเพื่อความหลดพ้นจากสิ่งกดท่วงภายในาจิตใจ ใจเมื่อถึงธรรมชาตินั่นแล้วมันหมดปัญหาไปทุกอย่างไม่มีอะไระเข้าไปเกี่ยวข้องเลยนั่นแหละท่านเอยวอิสระมีแต่ความพูดแบบโลกออกมีแต่ความสง่างามความสว่างสวยใจทั้งดวงเป็นธรรมทั้งดวงลิกไปแล้วอ่ะใจกลายเป็นธรรมทั้งดวงไปแล้วที่ชื่อเพียงว่าติดปากก็พูดได้พาใจใจบริสุทธ พูดให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามหลักธรรมชาติจริงก็กลายเป็นธรรมทั้งดวงไปแล้วอันนี้แหละท่านเรียกว่าธรรมประเสรศิฐออกจากใจที่ประเสรศิฐพอหลุดพ้นจากสิ่งตำซามทั้งหลายนี่มัชฌิมาธรรมในหลักธรรมชาติถึงที่อันกเกษม เป็น่ามกลางในตลอดเวลาคือพอดีอยู่โดยสม่ำเสมอไม่มีการไม่มีสถานที่แล้วไม่ต้องยุ่งกับเรื่องอดีตไม่ต้องคิดวุ่นกับเรื่องอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไปเพราะปัจจุบันนี้เป็นธรรมาชาติที่สิ้นปัญหาโดยประการทั้งปวงแล้วแม้แต่ในปัจจุบันก็ยังไม่ติดตัวเองจะไปวุ่นกับอนาคตให้เสียเวล่เวลาอะไรนี่นี่คือ คือความหมดตังบนถึงที่อันเกษมท่านถึงอย่างนี้ความคาดความหมายของคนเราก็คิดว่าไปโน่นไปโน่นไปข้ามโลก้ามสารก้าวไปโน่นเหมือนเขาไปขึ้นไปพระทิดพระจนันทร์หนึ่งความจริงมันถูกกดทงที่ไหนปลดเรื่องแล้วมันก็เป็นความเกษมเป็นอิสระขึ้นมาในที่นั่นแต่คําว่าที่นั่นนี่หมายถึงจิดเท่านั้นเราเราไม่ได้หมายถึงว่าที่สถานที่ต่างๆหมายถึงจุดแห่งความรู้นั่นเท่านั้น ที่วัดที่นั่นคือจิตนั่นเป็นผู้ถูกกดถ่วงหรือกดขีบ่บังคับมาเป็นกี่กับปีกันจนนั่นไม่ได้แล้วมาสลัดตัวออกเสียจากความกดถ่วงนั้นกลายเป็นอิสระจิตอิสระธรรมขึ้นมาในความมู้ออนั้นนั่นแหละเรียกว่าที่นั่นหมายถึงที่อันนี้เองเราตั้งเป็นสมมติขึ้นมาถ้าไม่ตั้งอย่างนั้นโลกมีสมมติ พูดกันก็ไม่ทราบจะคาดจะหมายอะไรไงจึงทาเป็นกลุ่นหมายป้ายทางไว้โดยคาพูดอย่างนี้แต่เมื่อเข้าไปถึงแล้วก็รู้กันเองพูดเอาอย่างไรมันก็ไม่ถูกถูกอยู่เฉพาะไม่พูดเท่านั้นถูกอยู่โดยลําพังของตัวเองที่รู้อยู่นั้นเท่านั้นอย่างอื่นทําอะไรพูดไปอะไรมันก็ไม่ถูกความรู้นี่แหละที่เราร,รู้อยู่เวลานี้าว่าอาภัพ ก็คือธรรมชาตินี้เป็นผู้อาภาพัพเพราะไม่มีอำนาจไม่มีความรู้ความเฉลียวฉลาดพอที่จะปกปื้องสิ่งที่อาภัพนั่นออกจากจิตจิตจึงกลายเป็นจิตอาภัพไปแต่เมื่ออาศัยการอบรมอยู่โดยสม่ำเสมอจนมีความสามารถแล้วฉลาดสิ่งที่อาภัพออกไปใจนี้ก็กลายเป็นใจที่อศัศจรรย์ขึ้นมาเพราะไม่มีอะไร ที่เป็นของอาภาัพไปเกี่ยวเมื่องหรือไปแทรกซึมถ้าว่าอาภาัพก็อยู่กับจิตถ้าว่าประ,สะเสริฐก็อยู่กับจิตเป็นแต่เพียงว่าพลิกตัวออกเท่านั้นอันนี้การแสดงธรรมกพเห็นสมควรอันนี้รู้สึกหน่อยหน่อย